แกะพิมพ์วุ้นกันค่ะ จะเตรียมในส่วนของการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ช่วงนี้พิมพ์ก็จะเฮอพิมพ์วุ้นมะม่วงหน่อยนะทุกคน คิดแบบเค้กออกมาก็เลยให้มีมะม่วงกับข้าวเหนียวด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาน่ารักนะคะ ส่วนนี้น้องเป็นตัวแถมนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีในแบบที่พิมพ์เขียนไว้นะทุกคน น้องเป็นนกตัวน้อยค่ะ ซึ่งน้องจะน่ารักมากๆเลย พิมพ์ตั้งใจจะเพิ่มความน่ารักเข้าไปในเค้กของเรา เดี๋ยวให้เพื่อนจ๋าได้ดูกันใกล้ๆนะคะ พิมพ์ให้เขามีดวงตาสีน้ำตาลแล้วมีปากสีชมพูน่ารัก ก็เดี๋ยวตอนขึ้นหน้าเค้กถ้าพอจะมีพื้นที่ว่างเหลือก็จะใส่น้องเข้าไปด้วยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานของวุ้นบ้านครูพิมพ์ก็คือดอกไม้ทุกคน เพราะมันเป็นแนวของพิมพ์นะ มันเป็นลายเส้นของพิมพ์ไปแล้ว เพื่อนจ๋าไม่ต้องตกใจค่ะ เอ๊ะทำไมครูพิมพ์ใส่โบสีเขียว แล้วทำไมทำใบไม้เป็นสีชมพูด้วยล่ะ คือตรงเนี้ยเดี๋ยวพิมพ์จะตัดออกทั้งหมดเลยค่ะ พิมพ์จะใช้แค่ตัวดอกของพวกเขานะคะนำมาจัดเป็นช่อค่ะ อยากให้ได้อารมณ์แบบว่าหวานๆมากๆเลยนะคะ เรียกว่าจะเอาใจทั้งคนสั่งแล้วก็คนรับซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิดนั่นแหละค่ะ เมื่อเลือกจะมีดอกไม้แล้วก็ต้องทำใบไม้เตรียมไว้เลยค่ะ ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะทุกคน เพราะว่าสีเขียวนี่แหละค่ะที่จะมาช่วยตัดให้ชิ้นงานของเราสวยและโดดเด่นขึ้นนะ นี่ค่ะโบตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ก็จะตัดออกทุกคน แล้วก็ใช้เฉพาะตัวดอกอะพามาดูใกล้ๆกันค่ะ สีที่ปัญจาเห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้เป็นสีของวุ้นบ้านครูพิมพ์นะคะ ในส่วนของข้าวเหนียวที่เห็นอยู่ตรงนั้น พิมพ์ใช้สีฟ้าแล้วก็สีม่วงของพิมพ์ผสมกันค่ะ ตอบโจทย์ของงานข้าวเหนียวมูนที่ใช้สีจากดอกอัญชันไงคะ เพราะว่าถ้าจะให้ข้าวเหนียวมูนเป็นสีเขียวอีก ก็เดี๋ยวจะพากันกลืนกันกับในส่วนของใบไม้ที่ตกแต่งช่อดอกไม้ของเรานะคะ เลยเลือกใช้สีมาตัดกันหน่อยค่ะ และที่เห็นพิมพ์กำลังพยายามแกะอยู่นั้นเป็นเวเฟอร์ค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งความน่ารักที่พิมพ์อยากใส่เข้าไปนะคะ ที่สำคัญคือเรื่องของสีสันค่ะ ซึ่งในส่วนของสีตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีในส่วนของแก้วกาแฟด้วยไงคะ ก็แก้วกาแฟก็จะมีฟองนมใช่ไหมคะ ทีนี้ฟองนมเขาก็จะออกเป็นโทนนี้ล่ะค่ะ โทนสีกาแฟ พิมพ์ก็ยึดหลักความสมดุลของสีซ้ายขวาหน้าหลังก็มั่วไปเรื่อยค่ะทุกคนอ่ะพูดถึงแก้วกาแฟแล้วก็มาแกะพิมพ์แก้วกาแฟกันต่อเลยค่ะ ซึ่งเขาน่ารักทุกคน ว่าแล้วก็แกะช้อนกันค่ะ ตามมาด้วยแกะส้อมนะคะ เตรียมไว้แบบนี้กาแฟอีกสักสองเมล็ดน่ารักจังเลยค่ะ เห็นด้วยกับพิมพ์ไหมพาเพื่อนจ๋ามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนประกอบทั้งหมดสำหรับการจัดหน้าเค้กเรียบร้อยแล้วทำไมครูพิมพ์ต้องมานั่งเขียนแบบต้องมานั่งออกแบบ เพราะว่าพิมพ์ไม่มีหน้าร้านทุกคน พิมพ์ต้องการที่จะจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับการจัดเค้กให้พอดิบพอดี ที่สำคัญคือพิมพ์อยากทำงานวุ้นของเราออกมาให้ตอบโจทย์ของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปจัดตกแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เสร็จแล้ ตอนนี้พิมพ์ก็จะตกแต่งหน้าเค้กขนาดสองปอนด์ของน้องออฟเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนเซปต์พิมพ์ก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะทุกคนในขั้นตอนของการออกแบบ ซึ่งส่วนที่ไม่ตรงกับแบบก็น่าจะเป็นน้องนกนี่แหละค่ะน้องเขามาเป็นตัวแถมนะ มาเพิ่มความน่ารักเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้ชิ้นงานของเรามากขึ้นค่ะ และแน่นอนว่าที่บรรจาเห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้เป็นงานสีของวุ้นบ้านครูพิมพ์ค่ะ และพวกเขาเป็นวุ้น พวกเขาทานได้ทั้งหมดค่ะเพื่อนจ๋าพิมพ์จะพยายามลงรายละเอียดทั้งหมดของการทำให้เพื่อนจ๋าดูนะคะเผื่อว่าเพื่อนจ๋าจะได้สามารถนำไปเป็นแนวทางในการทำงานของเพื่อนจ๋าได้ เดี๋ยวในส่วนของภาพนิ่งนะคะ พิมพ์ก็จะลงให้ในทุกๆด้านทุกๆมุมนะคะเผื่อเพื่อนจ๋าจะได้เซฟเก็บไว้ ที่สำคัญเพื่อนจ๋าสามารถแชร์คลิปนี้เก็บไว้ดูได้นะคะฝากเพื่อนจ๋าช่วยกดถูกใจหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งพิมพ์อาจจะมีตอบช้าบ้าง แต่พิมพ์จะพยายามเข้ามาตอบให้ทุกวันค่ะ เพื่อนจ๋ารอพิมพ์นิดนึงนะ รักทุกคนเนอะ